โอ้ เนี่ยมันสะดุดได้ มันสะดุดได้ เฮ้ย
ไฟแช็กป่ะ แต่
ฮะ มีไหม เออ แม่
เฮ้ย อยู่ทาง
มา มา
เป็นชนวนนะต่อที่ลูกชาย
โอเค
ลมแรง
เราเถิบมาทางนี้สิ บอกว่าเถิบลุงลิงเนี่ย เอา
แก๊สจะหมดหรือเปล่า
นี่เนาะ ทำแบบนี้แต่นี่มันนะลมดับ
เทียนฝั่งซ้าย เทียนฝั่งซ้าย
เดี๋ยวลูกชายไปจุดที่โยมพ่อ
นัทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะ มัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
Sādhu.
Sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye.
Sādhu.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato.
มานั่งเนี่ย นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนครับ นั่งลงก่อนนะ นะครับ และลำดับต่อไปนะครับ ร่วมกันนะครับ ตั้งใจถวายสังฆทาน เพื่ออุทิศเป็นบุญกุศลไปให้แด่ ผอ.ถาวร พงษ์ศักดิ์ ผู้วายชนม์นะ ตั้งใจว่านะโมสามจบพร้อมๆ กัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ทีนี้ว่าตามนะ Imaṃ
Imaṃ
sūpabyañjana
sūpabyañjana
sampannaṃ
sampannaṃ
sālīnaṃ
sālīnaṃ
bhojanānaṃ
bhojanānaṃ
udakaṃ varaṃ
udakaṃ varaṃ
buddhassa
buddhassa
pūjema.
Pūjema.
Imāni
Imāni
mayaṃ bhante
mayaṃ bhante
matakabhattāni
matakabhattāni
saparivārāni
saparivārāni
bhikkhusaṅghassa
bhikkhusaṅghassa
oṇojayāma.
Oṇojayāma.
Sādhu no bhante
Sādhu no bhante
bhikkhusaṅgho
bhikkhusaṅgho
imāni
imāni
matakabhattāni
matakabhattāni
saparivārāni
saparivārāni
paṭiggaṇhātu
paṭiggaṇhātu
amhākañceva
amhākañceva
mātāpitu
mātāpitu
ādīnañca
ādīnañca
ñātakānaṃ
ñātakānaṃ
kālakatānaṃ
kālakatānaṃ
dīgharattaṃ
dīgharattaṃ
hitāya
hitāya
sukhāya.
Sukhāya.
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มัตตกภัตตาหาร
มัตตกภัตตาหาร
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระ
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุ
จงรับ มัตตกะภัตตาหาร
มัตตกะภัตตาหาร
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
แก่ตัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ตัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ซึ่งมี
ซึ่งมี
คุณพ่อถาวร พงษ์ศักดิ์
คุณพ่อถาวร พงษ์ศักดิ์
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้นด้วย
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ยกถาดให้ลอยเลย ยกให้ลอย
ยก
ข้าว
ชนถาดนะ
ชนถาดเลย น้ำ
อะไรชน
ผลไม้ของหวาน อะไรก็ได้ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวนิมนต์ต้องคณะครับ
ใครจะมาวัดหนองผักตุติดต่อพี่มาร์คได้นะครับ อัธยาศัยดีนะครับผม
ไปแช็ค มีช่องด้วย
ถวายสังฆทานครับผม
นี่อันนี้อันนี้ครับ
มีสองอันแล้ว อันนี้เอาไปก็ได้อันนึง มีหมดแหละ
โยมตั้งใจกรวดน้ำ ยะถา วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทิน นังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ยัญจะโข
ทักขิณาทินนาสังฆัมปิสุปฏิทิตาทีฆรัตตังหิตายาจทานะโสอุปกัมปติโสยาติธัมโมจะยังนิทัสสิโตเปตานะโพชาจกตาอุลาราภรัญจะภิกขุนมโนปทินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติ
ภวตุสัพพ
มังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตสังมังคลายาจามะ กาสะพันเตอวเสสังอาหารโภชนังคาทยังปิณฑปาตังโวนิสเทธา ทุติยัมปิพันเตอวเสสังอาหารโภชนังคาทยังปิณฑปาตังโวนิสเทธา ตติยัมปิพันเตอวเสสังอาหารโภชนังคาทยังปิณฑปาตังโวนิสเทธา
สาธุ
กราบถามพร้อมกันเลยครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุท ทางภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ก็เป็นอันเสร็จพิธี ทำบุญเช้านะครับผมกับของพ่อถาวรพงษ์ศักดิ์
ถ้
ถ้าใครจะมาที่วัดหนองพังตุก็ติดต่อพี่มาร์คได้ครับ เบอร์โทรอะไรนะครับสวัสดีครับผม เบอร์โทรติดต่อครับผม
โอ้ย
บ้านใกล้
093 609 1366 ครับ
ครับผมตามนี้นะครับผมณวัดหนองพังตุนะครับผม จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอท่าม่วง ตำบลพังตุ ณวัดหนองพังตุนะครับผมขอบคุณพี่บักมากมายครับผม